ผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง 13 สยามไทยนะครับพาผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับสืบเนื่องจากว่าเทศบาลเมืองมุกดาหารเดินทางมาศึกษาดูงานบริษัท TPI โพลีนะครับซึ่งจะมีการร่วมมือกันในการจัด สร้างนะฮะในส่วนของจัดการขยะ มูลฝอยนะฮะแบบพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเทศบาลเมืองมุกดาหารเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักในการที่จะดำเนินการในการจัดกำจัดขยะ แต่ไม่สามารถที่จะมีงบประมาณมาสนับสนุน ทางนายกเทศมนตรีนะฮะเมืองมุกดาหารจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการกำจัดขยะจึงได้มีการ ลงนามนะฮะในการร่วมมือที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาขยะในจังหวัดมุกดาหารครับ ซึ่งอยากจะทราบรายละเอียดได้ยังครับว่าท่านนายกมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะฮะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะฮะได้มาสัมภาษณ์ท่านนายกนะฮะที่ท่านจะมาพูดถึงรายละเอียดในการมาศึกษาดูงาน แล้วก็นำโครงการนี้ไปพัฒนาเมืองมุกดาหารครับ สวัสดีครับนายกครับ สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารนะคะ สืบเนื่องจาก เทศบาลเมืองมุกดาหารนะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ของจังหวัดในการแก้ปัญหาขยะมูลฝอยของจังหวัดมุกดาหารที่ผ่านมา 19-20 ปีที่ทางเทศบาล เคยได้รับงบมาแล้วห่างมาตั้ง 19-20 ปีแต่หลังจากนั้นเราก็พยายามของบประมาณจากทางราชการเพื่อมาแก้ปัญหาขยะของทางเทศบาลของเราแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้รับนั้น งบประมาณเพื่อมาแก้ปัญหาซึ่งปัญหาขยะในจังหวัดมุกดาหารขอเรียนว่า ขยะในจังหวัดมุกดาหารเป็นวิกฤตของขยะในจังหวัดมุกดาหารแล้วซึ่งทางเทศบาลต้องหาช่องทางที่จะมาแก้ปัญหาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ดีกินดีนะคะทางเทศบาลก็เลยมีแนวคิดที่จะ ประกาศหาผู้สนใจที่จะมาแก้ปัญหาในพื้นที่ขยะของเทศบาลซึ่งเป็นคลัสเตอร์ของจังหวัดนะคะแล้ว โชคดีที่บริษัท TPI โพลีนให้ความสนใจมาเสนอที่จะ แก้ปัญหาให้ทางเทศบาลโดยเทศบาลเมืองมุกดาหารไม่ได้ลงทุนเลยทาง TPI ลงทุนให้ 100% และผลประโยชน์ตอบรับ ที่จะส่งคืนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร คำนวณดูแล้วเป็นเงิน700กว่าล้านนะคะที่จะย้อนกลับคืนมาพัฒนาบริหารดูแลพี่น้องประชาชนแล้วสิ่งที่ได้รับมากที่สุดก็คือ ขยะมูลฝอยของจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจที่จะมาทิ้งในคลัสเตอร์จังหวัดมุกดาหารในคลัสเตอร์ของเทศบาลเมืองมุกดาหารของเราก็จะได้ กำจัดให้มลภาวะขยะของจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงได้หายไป คาดว่าภายในไม่เกิน2 ปีนี้ TPI ก็จะเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่า อยู่ในระหว่างกำลัง ก่อสร้างนะคะ ประกาศให้ TPI เป็นผู้มาลงนาม แก้ปัญหาขยะของเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารแล้วค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของ โรงงานนี้เป็นโรงงานลักษณะแบบไหนนะเป็นโรงงานที่กำจัดขยะครับหลังจากได้ไปศึกษามาดู
โรงงานกำจัดขยะโดย ขยะนำเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะผลิตไฟฟ้าได้ 9.9 เมกะวัตต์
แล้ววันนี้เองเนี่ยที่พาในส่วนของประชาชนแล้วหน่วยราชการที่เข้ามาศึกษาดูงานตรงนี้มีหน่วยงานไหนบ้างที่เดินทางมาร่วม
วันนี้ทางเทศบาลเนี่ย ได้รับงบประมาณ TPI สนับสนุนที่จะ ให้พี่น้องประชาชนในเขตรัศมี ที่อยู่ในบ่อขยะนะคะมาดูงานมาดูผลงานของ TPI ที่ดำเนินการกำจัดขยะว่ามีคุณภาพขนาดไหนซึ่งทางเทศบาลจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องในบ่อขยะนี้ก็คือเทศบาลต่างๆที่นำขยะมาทิ้งตรงนี้และเทศบาลต่างๆที่ มีโครงการที่จะนำขยะมากำจัดอยู่ในพื้นที่บ่อขยะของเทศบาลและพี่น้องประชาชนในชุมชนรอบบ่อขยะเพื่อมาดู สิ่งที่พี่น้องจะได้รับจากบริษัท TPI ที่สนใจมาลงทุนแก้ปัญหาให้เนี่ยว่าเขาดำเนินการยังไงปลอดภัยยังไงเกิดประโยชน์อย่างไรซึ่งวันนี้ทางเทศบาลดิฉันในฐานะที่เป็น ผู้นำในการพาพี่น้องประชาชนพาเทศบาลต่างๆมาดูงานนี้เชื่อว่า เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารโดยรวมอย่างยิ่งนะคะและเชื่อว่าทุกคนเข้าใจและเชื่อมั่นในบริษัท TPI โพลีนที่จะมาแก้ปัญหาขยะในจังหวัดมุกดาหารของเรานะเชื่ออย่างนั้น
ครับสำหรับโรงงานขยะที่สร้างขึ้นมาแล้วคิดว่าจะมีการจ้างคนงานหรือว่าประชากรในพื้นที่ของเราทำงานมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะแน่นอนค่ะ พื้นที่จังหวัดมุกดาหารปัด ขยะบ่อขยะนี่จะมีพี่น้องประชาชนที่ไปเก็บขยะ แล้วเมื่อบริษัทลงมาแก้ปัญหาตรงนี้เขาต้องใช้แรงงานในพื้นที่ ของจังหวัดมุกดาหารพี่น้องทุกคนที่ ทำเก็บขยะอยู่ขณะนี้ทุกคนก็จะอยู่ในระบบการกำจัดขยะของ TPI บริษัท TPI ก็จะจ้างพี่น้องประชาชนนะคะ มาช่วย ทำงานในระบบการแก้ปัญหาขยะ ของบริษัทของเชื่อว่าทุกคนจะได้ มีงานทำในโครงการตรงนี้อย่างยิ่งเลยค่ะเชื่อ
คิดว่าในส่วนของสภาพแวดล้อมที่มีปัญหาอยู่มานาน10 ปีนี้ก็จะดีขึ้นด้วย
แน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้ทุกคนได้ดูโครงการที่ทาง TPI นำเสนอแล้วเมื่อบ่อขยะที่มีพื้นที่ 40 กว่าไร่ของทางเทศบาลได้รับการแก้ปัญหาแล้วณปัจจุบันที่ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาเนี่ยพื้นที่ ที่ดินต่างๆที่อยู่รอบบ่อขยะตอนนี้เนี่ยไม่มีมูลค่าอะไรเลยดิฉันเชื่อว่าถ้าบริษัทเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็ทำปรับปรุงเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นใช้ประโยชน์ เชื่อว่าพื้นที่ที่ดินต่างๆที่อยู่รอบบ่อขยะจะมีมูลค่า แล้วบรรยากาศที่ทาง TPI นำเสนอที่จะ ทำโครงการเป็นสวนสาธารณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างมูลค่าให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเชื่อว่าต่อไปเนี่ยทุกคนจะไม่ปฏิเสธที่อยากจะอยู่ใกล้บ่อขยะแล้วมั่นใจว่าทุกคนในจังหวัดมุกดาหารจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการที่ทางเทศบาลร่วมกับ TPI
ทราบว่ามีโครงการ CSR ที่ทาง TPI ได้มอบให้กับเทศบาลด้วยมีการแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและเยาวชนด้วย
มีการแจกทุนการศึกษาต่อเนื่องเลยนะคะมีการแจกทุนแล้วก็ ให้สวัสดิการ กับพี่น้องประชาชนในรอบๆบ่อขยะด้วยค่ะ
รวมมูลค่า700กว่าล้าน
700 กว่าล้านค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ท่านนายกนะฮะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการกำจัดขยะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขยะมีมากจนล้นเมืองเองเนี่ยก็จะส่งปัญหาในเรื่องของสุขอนามัยนะฮะรวมไปถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่นายกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ก็ได้มีการประสานงานจนสามารถร่วมมือกับ TPI โพลีนะฮะที่จะหาแนวทางในการกำจัดขยะและนำขยะที่ไร้ค่าเนี่ยฮะมาสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนรวมไปถึงมีการจ้างงานในชุมชนคนในพื้นที่เองก็จะได้มีงานทำนะฮะไม่ต้องจากถิ่นไปทำงานต่างถิ่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโดยทางเทศบาลนะคะประกาศโดยทั่วไปเลยนะเปิดเผยเลยว่า ใครที่มีความสนใจมีศักยภาพพอที่จะมาช่วยแก้ปัญหาบ่อขยะตรงนี้
ครับ ครับ
และทางเทศบาลก็มีอยู่หลายบริษัทที่มาเสนอที่จะแก้ปัญหาตรงนี้
ครับ
มี TPI บริษัทที่ชนะการเสนอช่วยแก้ปัญหาขยะให้กับทางเทศบาลค่ะ
ครับสำหรับโครงการนี้นะขอบอกว่าเป็นประกาศของเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับเขาบอกว่าเป็นโครงการที่ร่วม ในการกำจัดขยะมูลฝอยเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะโดยเทศบาลมุกดาหารเนี่ยได้ร่วมกับ TPI โพลีก็ได้ชนะการประมูลด้วยนะครับสิ่งที่เทศบาลเมืองมุกดาหารจะได้นะฮะรับนะฮะตลอด
TPI โพลี
20 ปีก็คือมูลค่า754,301,000 1,190 บาทนะฮะซึ่งก็จะแบ่งแยกออกหลายเป็นหลายข้อนะฮะนอกจากนี้ยังมีงบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์นะฮะบ่อฝังกลบในพื้นที่ 44 ไร่ 2 งานนะครับภายหลังที่มีการกำจัดขยะมูลฝอยนะฮะ สำเร็จนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับมูลค่า 15 ล้านบาท แล้วก็รวมไปถึงมีงบประมาณทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนกองทุนละ 4,000 บาทจำนวน 100 กองทุนนะครับรวม 20 ปีเป็นเงิน 8 ล้านบาทโห สิ่งต่างๆที่เทศบาลที่ได้รับนี่เยอะมากจริงๆครับ
เยอะมากค่ะ เพราะว่า TPI เนี่ยยินดีที่จะมาช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ยินดีที่จะมาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร
นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงๆนะฮะได้ลงมาติดตามในการมาดูงานใน TPI โพลีของเทศบาลเมืองมุกดาหาร เพื่อจะนำในเรื่องนี้ไปเผยแพร่ให้กับชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ในรอบบริเวณนะฮะจะได้รู้ทราบว่า หลังจากที่มีโครงการนี้แล้วเนี่ยประชาชนในพื้นที่จะได้ประโยชน์อะไร รวมไปถึงสิ่งที่เทศบาลจะได้รับคุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้นอย่างไร ถือว่าเป็นโครงการที่ดีครับสำหรับ โครงการอย่างเงี้ยเองเนี่ยยังอยากมีฝากไปแนะนำจังหวัดอื่นหรือเทศบาลอื่นไหมครับในฐานะเป็นนายกที่จะไปเห็นการศึกษาดูงานมาแล้ว
ค่ะ ก็อยากจะแนะนำจังหวัดอื่นๆนะคะที่มีขยะที่มีปัญหาขยะเช่นเทศบาลเมืองมุกดาหารเนี่ยค่ะ ดิฉันขอยืนยันเลยนะคะว่าบริษัท TPI โพลีนเนี่ยสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างสูงสุด ก็อยากขอเชิญชวน เทศบาลต่างๆนะคะที่มีปัญหาขยะลองไปศึกษา ทางเทศบาลเมืองมุกดาหารก็ยินดีที่จะให้เทศบาลต่างๆ ที่มีปัญหาขยะเข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่เทศบาลเมืองมุกดาหารด้วยความเต็มใจค่ะ
ครับคาดว่าบ่อขยะนี้จะเริ่ม ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าทำงานได้แก้ปัญหาได้เมื่อไหร่ครับ
โครงการนี้เนี่ยเมื่อลงนามในสัญญากับ TPI แล้ว TPI ก็มาสำรวจและก็วางแผนทำโครงสร้างก่อน ใช้เวลาทำโครงสร้างอยู่ 2 ปีนะคะเร็วที่สุดเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยอยากจะให้เร็วที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นประโยชน์ชัดเจนขึ้นมา ก็ไม่เกิน 2 ปีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพี่น้องประชาชนก็จะทยอยรับประโยชน์ที่ทาง TPI จัดการกำจัดให้นะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับนายกครับสวัสดีครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นโครงการดีๆที่ทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะได้ติดตามในการลงพื้นที่ในการมาศึกษาดูงานของเทศบาลเมืองมุกดาหารนะฮะที่มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับพีไดโพลีในการที่จะ ให้พีไดโพลีเนี่ยดำเนินการในการกำจัดขยะในเทศบาลรวมไปถึงสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะฮะแก้ปัญหาบ่อขยะที่เป็นปัญหายาวนานกว่า 20 ปีครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับท่านนี้นะครับติดตามท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เดินทางร่วมคณะมานะครับในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ผมนำเรียน ท่านอนุรักษ์แล้วว่าท่านก็บอกว่าไม่มีพิธีการอะไรนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมต่างๆผมใครขออนุญาตให้ทุกท่านปรบมือให้กับท่านดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ครับ ผู้ที่ริเริ่มผู้ที่ สร้างไอเดียจนมาถึงวันนี้จนมีการทำสัญญาระหว่าง TPI โพลีนกับเทศบาลเมืองมุกดาหารให้เกิดโครงการนี้เกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นที่เราไปดูที่ บริษัทที่โรงงานมานะครับซึ่งจะเกิดขึ้นเราก็ได้ฟังพร้อมๆกันจะเกิดขึ้นภายใน 2-3 ปีนี้ก็จะเกิดขึ้นในเมืองมุกดาหารเราแล้วนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่าน นายกสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ครับนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารครับ และท่านนนทภูมิตั้งปณิธานนท์ครับอีกครั้งหนึ่งครับเลขาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับวันนี้บอกว่าจะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะครับ ถ้า ท่านแขกผู้มีเกียรติขึ้นมาร้องเพลงนะครับท่านนนทภูมิจะ ครับโดยเฉพาะเน้นท่านนายกตอนนี้ได้รายชื่อมา2ท่านแล้วนะครับ
พินิจให้ดี เลขโต๊ดเต็งงวดนี้ จะมีเลขใดเหมาะสม โอ้ว่าแม่ฝัน เห็นหาเลยฟ้ามาชม เลือดหกมาผสมแล้วค่าน้ำนมลูกก็ถูกกิน แต่ถึงอย่างไรแม่ไม่หยุดฝัน แม่ขยันจั่วไผ่แต่เช้าลากยาวจนเย็น แม่ ทนกลั้นกลืนฝืนเล่น สูตรคือได้แล้วเพ่นลูกโตเห็นเอ็นเพราะคุณแม่เอ๋ย อันนี้ต้องท่องมากับรถเลยไม่ได้ซ้อมเลยนะ โอ้ ท่องไป ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณมากครับน้ำใจนะครับจากเจนามาขึ้นโอเคนะครับ ควรคิดพินิจให้ดี เลขโต๊ดเต็งงวดนี้ จะมีเลขใดเหมาะสม โอ้ว่าแม่ฝัน เห็นห้าเลยคว้ามาชม เลือกเลข ประสมแล้วค่าน้ำนมลูกก็ถูกกิน แต่ถึงอย่างไรแม่ไม่หยุดฝัน แม่ขยันจั่วไข่แต่เช้าลากยาวจนเย็น แม่ ทนกล้ำกลืนฝืนเล่น สูตรคือได้แล้วเพ่นลูกโตเห็นเห็นเพราะคุณแม่เอ๋ย เพลงนี้ตั้งใจมอบจริงๆครับมอบจริงๆก็ต้องขอขอบคุณมากในเสียงตบมือเพราะมันเป็นเพลงที่ร้องกันด่วนๆนะครับเพิ่งได้เนื้อมาเดี๋ยวผมจะขอเพลงอีกสักเพลงหนึ่งแล้วก็ลงนะครับขอเป็นเพลงสากลสักเพลงหนึ่งให้มันถูกใจกับท่านดร.อนุรักษ์ที่ท่านอุตส่าห์ตั้งใจพาพวกเรามาสนุกสนานนะครับเป็นเพลงเก่าๆ
ไม่ต้องรัก ต้องฟ้าแต่ขอให้รักเธอไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ แต่ฉันยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม คือเก่า เราจะดูศิลปินเบาๆไม่ต้องมี แต่รัก ไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ แต่ฉันยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดินไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสวนเพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา ใช่ โยใช่โยใช่ โย เราจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ